าวไหม หนาวไหมพี่หนาวไหมตอนนี้ตอนนี้ที่น้องก็หนาวนะที่น้องหนาวมากเลยนะฮะ ไม่ใช่หนาวอย่างเดียวแล้วเย็นโอ้โหเย็น เย็นเป็นเย็นเป็นกิจจลักษณะนั่นแหละเออเย็นเป็นกิจจลักษณะ <laughs> เป็น เออเดี๋ยวพี่ก็บอกแกกินยังไงเย็นเป็นกิจจลักษณะนะฮะ <laughs> นะครับผมนะ <coughs> อ่าอำเภออำเภออำเภอน้ำหนาวห้าองศาอำเภอน้ำหนาวห้าองศาเหรอ มีแต่มีแต่มีแต่ลมพัดดุมๆอ๋อครับผม หนาวมากจ้าขาดความอบอุ่นบ้าซาน <laughs> บ้าซาน นะก่อไฟฝิงค่ะอืมใช่ผมผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ นะฮะขนาดแถวขนาดแถวโคราชบ้านผมยังยังยัง ยังไอ้นี่เลยนะครับนะฮะยังแบบ ยังแบบ ก่อกองไฟเลยอะนะฮะแถวบ้านผมอะนะครับ นะครับ ยังก่อกองไฟเลยนะฮะแถวบ้านผมอะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่า บางทีความหนาวนะเขา เขาก็ เนี่ยช่วงเนี้ยลมลมใจนี่หน่อยเดี๋ยวช่วงประมาณสักทุ่มเนี่ยทุ่มครึ่งเนี่ยเอาแล้วลมลมลมกระฉูดเลยครับลมกระฉูดเลยนะครับ นะครับ อ่าไฟไฟมอดแล้วครับไฟมอดแล้วไฟอะไรไฟอะไร <laughs> เออไม่กอดเอ่อไม่ไม่ไม่กอดลูกจะอะไรไม่กอดไม่กอดกอดลูกว่าซาน <laughs> ไฟอะไรหมดเราอ่ะเออไฟอะไร นะฮะเออไฟอะไรเราอ่ะเออ เออไฟอะไร เออไฟอะไรเราอ่ะ <laughs> เออเพื่อนเออแม่จ๋าไม่ปากหวานจะแม่จ๋าแล้วเชียวเนี่ย <laughs> บอกให้รีบๆหาเมียไฟซัดจะได้ ไม่หนาวว่าสั้นนี่ช่างช่างช่างยุอีกแล้ว <laughs> ช่างยุอีกแล้ว <laughs> จริงเลยเชียว แม่จ๋าเออแม่จ๋าอีกแล้วเออ <laughs> เออ อ่าแม่ก็อ่านแม่ก็อ่านไม่เป็นอ้าวอ่านไม่เป็นอีกซะงั้นแหละเป็นจังไดละอ่านไม่เป็นล่ะ <laughs> เออ ไฟแช็กจ้าวันนั้น <laughs> เออเดี๋ยวนึกก่อนฉันจะเชื่อดีไหมนะ เออฉันจะเชื่อดีไหมนะ <laughs> ฉันจะเชื่อดีไหมนะ <laughs> แหมเพื่อนเราแหมไม่ต้องกลัวหรอกนะฮะ เออเพื่อนเพื่อน ไอ้ข้าวโพดเหรอข้าวโพดข้าวโพดไอ้นี่ใช่ป่ะข้าวโพดอะไรกับเป็นข้าวโพดอะไรนะอ่าท่านข้าวโพดหวานข้าวโพดซุปเปอร์ใช่ป่ะ ส่งก็ส่งมาให้ฉันกินกินดาเออ ก็ส่งมาทั่วอืม <laughs> ขอบคุณที่เกิดที่เกิดจ่าจะมีปิดจ่าเลยมาแจ็คมาสั่นเลย <laughs> เออเออเออขอให้หมดไฟจริงๆนะสาธุเออ <laughs> ซุปเปอร์ซุปเปอร์เออแถวเออยังว่าแหละอืม หรือว่าเขาเรียก ข้าวโพดซุปเปอร์เขาซุปเปอร์ซุปเปอร์เขาเลยเรียกเรียกเป็นข้าวโพดหวานใช่ปะผมก็ไม่รู้นะแต่ผมก็เรียกซุปซุปเปอร์ซุปเปอร์นั่นแหละ เออผมที่พูดติดปากอ่ะเออนั่นแหละ อืมซุปเปอร์ซุปเปอร์นั่นแหละ เพราะซุปเปอร์มันก็หวานอยู่แล้วหวานเหนียวเออหวานหวานอร่อยอ่ะเออนั่นแหละ อืม ข้าวโพดข้าวเหนียวก็อร่อยข้าวโพดข้าวเหนียวส่วนมากเขาจะเรียกเขาจะเรียก เขาจะเรียกอ่าข้าวโพดแปดแถวนะพี่พี่ยุพิน นะฮะเขาเรียกข้าวโพดแปดแถวนะนะฮะเขาเขาเขาไม่ได้เรียกว่าอ่าข้าวโพดข้าวเหนียวนะเขาเรียกข้าวโพดแปดแถว เออนั่นแหละผมก็เพิ่งรู้เองข้าวโพดแปดแถวก็ ก็ก็ข้าวโพดก็ข้าวโพดนั่นแหละที่พี่เข้าใจนี่แหละข้าวโพดเหนียวน่ะข้าวเหนียวน่ะข้าวโพดข้าวเหนียวนั่นแหละเออนั่นแหละเขาเรียกว่าข้าวโพดแปด อ่าแปดแถว ข้าวโพดแปดแถวเออนั่นแหละ ก็คือข้าวโพดเหนียวนั่นแหละนะฮะผมก็เพิ่งรู้นะครับผมก็เพิ่งรู้ที่เขาเรียกกันผมยังงงเลย อ๋อปลูกขายใช่ป่ะ อืมข้าวเหนียวกับหวานดีมากอืม